สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รวมเลขท่านอ้นท่านอ่องหลังเดินทางกลับไทยในรอบ 27 ปี รวมเลขเด็ดท่านอ้นท่านอ่อง พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เดินทางกลับประเทศไทยในรอบ 27 ปี แห่ส่องเลขโค้งสุดท้าย ลุ้นถูกรางวัลประจำงวดนี้ 16 สิงหาคม 66 โดยท่านอ้นวัชระเดศรวิวัชรวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2524 เป็นพระโอรสพระองค์ที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร10 ปัจจุบันอายุ 42 ปี เดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2566 มีกำหนดการอยู่ในประเทศไทยทั้งสิ้น 1 สัปดาห์ เลขทะเบียนรถท่านอ้นเดินทางกลับประเทศไทย 1 นหนูงองู 2930 เลขทะเบียนรถท่านอ้นทำบุญวัดยานาวา วัดบวร 1 นหนูงองู 2808 ท่านอ่องจักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พศ 2526 เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 3 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร10 ปัจจุบันอายุ 40 ปี เดินทางกลับประเทศไทยวันที่ 13 สิงหาคม 2566 เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ท่านอ้น วัชระเดศรวิวัชรวงศ์พร้อมด้วยท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์เดินทางมาถึงอาคารผู้โดยสารขาออกท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ เพื่อเดินทางกลับนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เดินทางกลับสหรัฐวันที่ 14 สิงหาคม 2566 เวลาที่เดินทางมายังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ 23 นาฬิกา เวลาขึ้นเครื่องเดินทางกลับสหรัฐอเมริกา 02.50 น.เลขประตูเข้าสนามบิน 10 เลขเครื่องบิน เดินทางจากประเทศไทยไปยังนครดูไบสายการบินเอมิเรตส์แอร์ไลน์เที่ยวบิน EK377 เลขเที่ยวบิน หลังพักเครื่องที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สายการบินเอมิเรตส์แอร์ไลน์เที่ยวบิน EK201 อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณสยามนิวค่ะ